มาอัปเดตน้ำสงครามยามหนาวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง วางหันเต็มฝั่ง วันนี้ขอดคอนละ แต่ ตั้งต้นเดือน ปลายเดือนพฤศจิกานะจะขึ้นอีกเด้ ช่วงนี้ลงละผัก ส้มด่างขมผักบ่อผักหยังเกิดเลยพี่น้อง เกิดในหิมน้ำเลย โอ้ โหโพดเนาะ รถมากับสะพาน มีแต่รถ10 ล้อ รถโค้ง สะพานกองเนิบเนิบอยู่นี่ พูนเห็นเลื่อนแพนะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อัน ยามหนาวแม่พุ่นนะน้ำเหมาะมันจับอยู่น้ำอัน ใบหญ้า หญ้าก็กำลังเกิดอยู่ในซอกหินนี่ ยามฝนมามันก็ท่วมตายเนาะยามแล้งมามันก็เกิดใหม่ น้ำสงครามยามแล้งยามหนาวเด้อค่ะเด้อ มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้องบ้านเฮา บางคนเพิ่นก็ขึ้นฮอดบ้านเนาะเพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง เพิ่นก็อาจจะเห็น เลาะฝั่งสองฝั่ง นี่อันนี้ฝั่ง ทางบึงกาฬ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางสกลนคร เดินอีเกิงก็ยังอยู่ เทิงฟ้า บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆมาให้ดูเนาะ งาม ฝั่งทางใต้อันนี้ เดี๋ยวฝั่งข้างบน ต้องข้ามถนนเนี่ยเดี๋ยวมื้อแลงสิไปถ่ายฝั่งข้างบน เขาตึกกระดุงอยู่บ่ฮึแนวใดบ่ได้ลงไปส่องเบิ่ง เอาวิวสวยๆมาฝากจ้า ดูแล้วสบายตาสบายใจ เห็ดฟ้าก็ไล่เห็ดแต่ผู้เขาเจ้าว่าฟ้าไล่เห็ดแต่แบบนี้ ตัวโบราณเฮาเนาะ น้ำก็ใสใสพี่น้อง บ่กล้าอั่นส่องลงไปปานใดย้านกล้องตกลงน้ำ <laughs> เบิ่งน้ำสงครามมันเขียวมันงามมันใส เรือลำนี้ก็ยังจมอยู่หม้องเก่าอยู่นี่ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ไปส่งหลานโรงเรียนก็เลยแวะถ่ายคือ เย็นคืออันนั้นคักแท้สะดอกบรรยากาศดีหาย นี่เห็นหลังคาวัดเหนืออยู่ แดงแดงปิดลิด ไม่มีอะไรค่ะ มาให้ชมวิวสวยๆ จักถ่ายก็บ่เห็นหุงปานใดดอกค่ะพี่น้องแดดส่องหน้ากล้องพอดี สวยบ่สวยก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ